สวัสดีชาว Bliss ทุกคนค่ะ วันนี้พี่ขอเชิญท้าวเวสสุวรรณนะคะ มาช่วยชี้แนะ แนะนำการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานและการเงินกันจ้า อันนี้พี่เตรียมไพ่ไว้แล้วเนาะ อย่างนั้นมาดูกัน ใบแรก กำลังจะบอกว่าชาว Bliss ส่วนใหญ่เป็นคนนิสัยดี จิตใจดีนะ เป็นคนสดใสร่าเริง ชอบช่วยเหลือ เป็นเหมือน แบบ The Star เนาะThe Star เนี่ยมันเหมือนแบบ ความสดใส ได้หลายอย่างเลย ทั้งน้ำ ทั้งความสุขนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ดูเหมือนคุณจะมีความรู้สึก เศร้าๆ มีบางอย่าง มีเหตุการณ์บางอย่างมาทำให้คุณรู้สึกเศร้า ไม่มีความสุข เพราะว่าตัวเราเปรียบเหมือนสายน้ำที่ไหลตามภาพเนาะ แต่เราอะเหมือนเจออะไรมาขัดขวาง คือตรงนี้นะคะ มาขัดขวางเรา แต่ พี่กลับมองว่าสิ่งที่ชาว Bliss คิดว่ามันไม่มีความสุขอะ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เพราะว่า ตัวคุณคือน้ำ แล้วคุณกำลังทำให้ต้นไม้ตรงเนี้ย งอกงามนะ แต่คุณอาจจะคิดว่า ไม่ได้ดั่งใจแบบไม่ มันไม่ใช่ความสุขของคุณ หรือคุณคาดหวังมากไป คุณจึงมองแบบเป็นแง่ลบอะค่ะ แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันเศร้า เสียใจหรือ อย่างที่บอกไม่ได้ดั่งใจ ทีนี้ ท้าวเวสสุวรรณบอกว่าคุณต้องตัดสินใจเลือกแหละ เลือกว่าคุณจะทำเดินไปในทางไหน เนาะ คือกำลังบอกว่าบางเรื่องอ่ะคุณต้อง ลดเรื่องที่ไม่ดีลง ต้องเดินในทางที่ถูกอะค่ะ คือคุณเน่ะเป็นคนที่เก่ง ในเรื่องงานนะ พี่มองเก่งในเรื่องงาน แล้วก็ เป็นคนที่แบบมีความคิด จินตนาการเนี่ย ดูดังไพ่ดิ ก็คือแบบ มหัศจรรย์อะสามารถทำอะไรก็ได้อย่างที่แบบบางคนเขาทำไม่ได้ เก่งนะ แล้วก็ คิดงานที่แปลกกว่าคนอื่น ดังนั้นเนี่ยไพ่กำลังบอกว่าเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแหละ คุณต้องเปลี่ยนแปลง คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ คือคุณเองอ่ะเก่งอยู่แล้ว หรือว่าคุณสามารถ ทำอะไรได้ดี มากมายเลย เนี่ย บางอย่าง กำลังบอกว่า บางอย่างเราต้องทำงานเป็นทีม เราต้องช่วยเหลือ แบบต้องได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นด้วย ถ้าเราทำงานคนเดียว มันไม่สำเร็จ เพราะดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะแบบ ค่อนข้างจะ alone หรือเนี่ยมันจะทำให้คุณน่ะเป็นคนดูเหมือนขัดแย้งกับคนอื่นนะคะ ดังนั้นพี่มองว่าคุณจะต้องลดการขัดแย้งกับคนอื่นลง เนาะ คิดบวกให้มาก คือบางอย่างมันเป็นเรื่องที่ดี บางอย่างเราต้องมองให้มันแง่ดีแล้วมันจะดีกับเราอะค่ะ เนี่ยพอถ้าเกิดคุณลดความขัดแย้งลงนะ การงานคุณจะ ดีขึ้นน่ะ จะเจริญก้าวหน้าเหมือนไฟเลยลุกโชติช่วงเลย จะลุกโชติช่วงก้าวหน้าเจริญก้าวหน้ามาก แล้วก็ เนี่ย ต่อไป ก็เมื่อคุณแบบว่าลดการขัดแย้งใช่ปะการงานคุณจะดีขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่า คุณเป็นเหมือนเมื่อกี้คือคุณเป็นสายน้ำที่ ช่วยเหลือคนอื่นด้วยจิตใจที่ดี ดังนั้นเมื่อคุณให้คุณจะได้กลับมา จะได้ความรักจากคนรอบข้างกลับมา และทุกอย่างมันจะสดใสผลิบานงดงาม เนาะ ดังนั้นพี่มองว่าอันเนี้ยมันจะได้รับความช่วยเหลือร่วมมือในการทำงาน แล้วงานมึงถึงประสบความสำเร็จได้เนาะ เนี่ย และใบสุดท้ายก็คือคุณจะได้รับ ทรัพย์นั่นเอง คุณจะได้รับทรัพย์จากสิ่งที่คุณลงมือลงแรงไปนะคะ ดีงาม เรามาดูไพ่ นางฟ้ากันเนาะที่พี่เตรียมไว้เนี่ย นางฟ้าก็ยังบอกว่าเนี่ย มันคือรางวัลของคุณเนาะ Abundance เนี่ย คุณจะได้รับรางวัลนะ และนี้ก็คือ อีกใบหนึ่งก็จะบอกคุณว่าเห็นปะ คุณเนี่ยเป็นคนมหัศจรรย์ และนางฟ้าเองก็ช่วยเห็นปะ ช่วย ให้คุณให้พรคุณเพราะว่าคุณเป็นคนดีแล้วไง ถ้าคุณคิดดีทำดี คุณก็จะได้ พรจาก นางฟ้าเนาะ และตัวคุณเองก็เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ย คุณจะทำความดีได้อย่างไรบ้าง อันนี้พี่ก็มาแนะนำเนาะ อยากให้คุณ ใช้ หลักของพระพุทธศาสนาก็คือมีเหตุผลกับทุกเรื่อง นะคะ ยอมรับฟังความคิดเห็นคนอื่นเนี่ย คุณจะได้ลดการขัดแย้งลงนะ และอีกใบหนึ่งขอเสริมเป็น อันนี้นะคะ ก็คือว่า อยากให้คุณเนี่ย รักษาศีล ศีลห้าก็ได้เนาะ มันเป็นศีลที่ทุกคนในผู้คนที่นับถือศาสนาพุทธควรจะต้อง ประพฤติปฏิบัติเนาะ และลำดับที่สองคือจาคานุสติหมายถึงการ นึกถึงการให้ทานต่างๆ การให้ทานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการให้ทางใจให้แรงงานให้เงิน ให้ความสุขได้หมดเลยนะคะ อันนี้ถ้าคุณให้คุณจะได้รับกลับมาอย่างที่บอกเลย ข้อสุดท้ายคือเทวตานุสติก็คือให้นึกถึงความดีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ เทวดาต่างๆที่เรารักอย่าง ท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะคะ อันนี้เมื่อเรานึกถึงความดีของท่าน เราก็จะทำตามท่านในสิ่งที่ท่านทำ นั่นแหละเป็นการ สะท้อนให้เห็นว่าเราเชื่อท่านเราศรัทธาท่านเราจะทำตามท่านในสิ่งที่ท่านทำดีต่างๆนะคะ อันนี้ใบเสริมของพี่อีกใบหนึ่งก็คือเห็นไหม Firework ก็คือเตรียมจุดพลุฉลองได้เลย ก็คือว่า เห็นปะถ้าคุณทำตามเนี้ยทุกอย่างก็คือประสบความสำเร็จหมด นะคะ โอ้ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ท่านจะบอกอะไร ท่านบอกว่า delight เห็นไหมภาพของท่านก็คือท่านยิ้มมีความสุข คุณจะได้รับความสุข รอยยิ้มเสียงหัวเราะ ความปิติ สมหวังต่างๆ เนาะ ดังนั้น ท้าวเวสสุวรรณมาบอกให้เราเนี่ยประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดี เห็นไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทำแต่ความดีไม่หวังผลตอบแทนค่ะ แล้วคุณจะได้รับ กลับมา เป็นมหาศาลไม่ว่าจะเป็นความรักหรือเงินทองค่ะ พี่ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะคะ และขอให้ชาว Blissทุกคนมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ ตั้งใจค่ะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ